ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับ ดีครับ
โดนได้กี่คะแนนแล้วคะ
<laughs> อย่าถามครับ ไม่เหลือครับ ท่อสะอาดเลยตอนนี้
น้องป๊อป
ครับ ก็มีทั้งมีทั้งล้างท่อแล้วก็มีทั้งฟุกครับผม ส่วนมากจะเป็นฟุกครับ นี่ครับ
แต่ก็เห็นติดใจนะแบบโดนกันสนุกสนานมาก
ครับก็สนุกดีนะได้คือเราได้ทำงานกันอย่างเดียวนี่ก็เหมือนมาเที่ยวด้วยกันนะได้มาออกกำลังกายได้มาเล่นโบว์ลิ่ง
อ่า
สนุกสนาน
เป็นทีมของเราเป็นทีม
แล้วก็เป็นทีมแค้นเสน่หาเราเราไม่ค่อยสนใจทีมอื่นเราสนุกกับทีมเรา
ใช่ครับผม
เหมือนเหมือนเรามาเที่ยวกันเองอ่ะ
เราไม่ได้แข่งกับใคร เราแข่งกันเองนะฮะ
ใช่ฮะ
ไม่คาดหวังรางวัล
โอ้ยอย่าคาดหวังเลยตอนนี้
ผมยังไม่รู้ว่ามีรางวัลเลย
มี
มีใช่ไหม
แบบท่าสวยอะไรอย่างเงี้ยมี
เฮ้ยจริงเหรอโหเลยต้องไป
ตีลังกาดีกว่าอย่างเงี้ย
ทำให้ดีๆแล้ว
วันนี้มาเลยนะ
สุดยอดสมชื่อพี่ไก่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ผมจะบอกว่าไม่ใช่แค่ตอนแรกคือทุกฉากทุกตอนจนถึงฉากสุดท้ายครับอลังการแล้วก็มันมากเข้มข้น
ใช่ ใช่ครับผมพี่ไก่ครับปานี่ในการทำอยู่แล้วครับและมีละไมผลงานแต่ละชิ้นของที่เขาออกมาก็ดีทุกอันนะครับโดยเฉพาะอันนี้อันนี้ก็เป็นผลงานล่าสุดของพี่ไก่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าไม่แพ้อันไหนเลยนะครับ
เป็นเป็นผลงานแรกของเราที่แบบมาเริ่มกับช่องสามด้วยเป็นยังไงเรารู้สึกโอเคไหมคะ
ครับก็รู้สึกสนุกครับผมขอบคุณโอกาสมากๆนะครับขอบคุณทั้งพี่ไก่นะครับขอบคุณ Exact นะครับที่ปล่อยผมมานะครับ แล้วก็ได้เจอประสบการณ์ดีๆนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับ
รุ่นเรา
ก็เร็วๆเนี่ยฮะเดี๋ยวพอพอเด็กเริ่มโตพอพอเริ่มเป็นวัยเด็กเนี่ยแล้วก็อีกนิดนึงก็เป็นวัยพวกเราแล้วครับออกประมาณตอนที่หกก็น่าจะไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้าโอเค
ครับผม เข้มข้นมากครับในเรื่องเรื่องนี้คือดูกันต้องแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียวนะครับห้ามเปลี่ยนช่องนะครับคืนนี้ ห้ามไม่ได้สักตอนนะครับผม ใช่ครับผม
ฝากฝากละครหน่อย
ครับก็ขอฝากแค้นเสน่หานะครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับละครหลังข่าวช่องสามครับผม
ก็ขอฝากด้วยนะครับรับรองครับคุณไม่เสียใจครับที่ดูและคุณจะชอบมากแล้วก็ชอบในทุกตัวละครแล้วก็ดูนักแสดงทุกคนนะครับเต็มที่กับงานแล้วก็รวมทั้งตัวพี่ไก่ด้วยนะครับฝากละครเรื่องแค้นเสน่หาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ป่ะ
โชว์เสื้อก่อน
แยกกันเดี๋ยวแยกกันเราแบ่ง งิ้วงิ้วงิ้ว มามาน้องป๊อปมา น้องป๊อปสวัสดีค่ะวันนี้เรามากันแบบ
ไอ้ผมค้ำอยู่แล้วนะอ๋อ เดี๋ยวผมจะพยายามยิงฟันไว้นะฮะเพราะว่าวันนี้ผมใส่เสื้อสีขาวมาถือว่าโอเคนะโอเคนะครับ
เมื่อไหร่จะไปฟิตหุ่นสักทีคะ
ก็เดี๋ยวผมว่าต้องรอสักพักรอข้อมือหายเจ็บอะครับแล้วก็ค่อยฟิตเพราะตอนนี้ก็ ก็บอกกับทางผู้ใหญ่ไว้แล้วว่าแบบที่ผอมมาว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นคนตัวผอมไปแล้วเป็นคน โครงโครงโครงสร้างร่างกายเล็กแล้วก็แบบว่าพอไม่ได้เล่นฟิตเนสเนี่ยตัวก็จะผอมแต่กินเยอะก็จริงแต่ก็ผอม ครับผม
ลดความอ้วน
ไม่ลดครับผมจะลดทำไมผมเป็นผู้ชายแล้วผมเป็นคนผอมอยู่แล้วมันไม่อ้วนนะครับส่วนมากแฟตที่ออกออกออกที่แก้มอย่างเดียวสังเกตหน้าจะเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอมเดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็ผอม
ล่าสุดเขาบอกว่าเราขึ้นแท่นเป็นลูกรักของพี่ไก่วรายุฑจริงไหมคะ
จริงเหรอพี่ได้ข่าวจากใครอ๋อคือคือคือก็ดีครับดีกว่าลูกชังไหมฮะก็ดีครับดีสิครับ
ได้ร่วมงานละครกับพี่ไก่
ก็ happy มากๆ happy มากๆคือพี่ไก่เป็นผู้จัดที่ดูแลทุกรายละเอียดดูแลทุกรายละเอียดตั้งแต่อาหารการกินยันการทำงานยันการแสดง acting coach พี อาร์ ถ่ายรูปเองจัดฉากทำผมแต่งหน้าเสื้อผ้า ขาดอย่างเดียวจัดไฟผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นพี่ไก่ไปจัดไฟอย่างเดียวครับ
ไม่งานที่แบบว่าทำทุกอย่าง
ใช่ครับทุกอย่างจริงๆฮะแล้วพี่ไก่ไปตั้งแต่เช้าจนจนถึงกองเลิกครับ
บอกว่าเรื่องรายละเอียดการแสดง
ครับดูแลเขานั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ตลอดตรงไหนไม่เป๊ะเขาก็จะจัดให้เป๊ะเขาจะเดินมาบอกมาจัดการและการทำงานเนี่ยพี่ไก่ไม่เร่งรัดไม่รีบคือทำทำงานให้แบบสบายใจเราอะครับคือคือให้เราผ่อนคลายอะฮะ
มีแบบว่าพี่ไก่แบบว่าสอนอะไร
มีมีพี่ไก่เขาก็มาคอมเมนต์นิดนึงว่าอย่างนี้ควรจะเพิ่มเพิ่มอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ควรตรงนี้ไม่ดีแล้วเขาก็สอนเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยโดนพี่ไก่
ไม่ดุเลยครับไม่เคยเห็นดุใครด้วย ใจดีนะ
อย่างนี้เลยไหมเขาเลยแบบไม่ได้เห็นเป็นลูกรัก
ก็เขาเขาก็รักอย่างนี้ทุกคนนะครับผมจริงๆครับผมเขาก็เอ็นดูทุกคนใช่
อย่างนี้เรื่องหน้าโปรเจกต์หน้าจะมีละครกับพี่ไก่บ้างไหม
ก็มีก็ดีครับครับยินดีครับยินดีหมดครับผมขอให้ผมมีงานนะครับ
ตอนนี้มีกี่เรื่อง
ตอนนี้ก็ เพิ่งถ่ายทำเรื่องเสือสิงห์กระทิงบ้องแล้วก็กำลังจะเปิดเรื่องรักนี้หัวใจมีคลีภาคสองแต่แต่ชื่อเรื่องอาจจะเปลี่ยนแต่นักแสดงเดิมแล้วก็มีนักแสดงใหม่เข้ามา
ได้ข่าวว่า
ครับ รับบทเป็นชื่อขานครับแล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายของเก่าหลักๆคือเขาเจ้าเล่ห์หัวไวอ่า character ประมาณนั้นมีคู่คู่ซาร่าเล็กครับครับผมพี่พี่ซาร่าพี่ซาร่าพี่ซาร่า
ไม่หล
แล้วเขาจะโกรธ
พี่ซาร่า
พี่ซาร่าน่ารักครับน่ารักครับเป็นเป็นพี่สาวที่น่ารักของผม
ได้ถ่ายทำไปยังหรือว่าได้
ถ่ายทำแล้วครับเจอแล้วครับพี่ซาร่าเขาโอ้ฝีมือสุดยอดอยู่แล้วครับและการทำงานก็เข้าขากันดีครับไม่มีปัญหา
แสดงว่า happy
happy มากครับ
งานก็ยังเยอะอยู่
ก็ก็ถือว่าเท่าคนอื่นก็ไม่ได้เยอะก็แบบว่างคืออาทิตย์หนึ่งทำงานได้สองคิวก็รับเต็มสองคิวก็ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้ล้น
ตอนนี้ไปเรียน
เรียนจบแล้วครับจบ
มีแบบสอน
คิดอยู่ฮะแต่ตอนนี้คือเราเราเราทำงานเก็บตังค์ไปก่อนเพราะช่วงนี้ยังพอมีแรงมี สภาพร่างกายทำงานได้เราก็ทำไปก่อนส่วนสมองเนี่ยมันยังทำงานอยู่แล้วเราค่อยแบบเรียนเก็บตังค์ไอ้เก็บตังค์ไปก่อนแล้วถ้าเราพร้อมที่จะเรียนเนี่ยเราก็ไปเรียน เรื่องเราสาวไม่มีเลยครับเราผมผมดูแลตัวเองให้ดีก่อนแล้วกันดูแลตัวเองไม่ดีแล้วจะไปดูแลคนอื่นได้ไง
อย่างนี้แบบจะมีบ้างไหมแบบ
คือไม่ไม่มีจีบอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาจีบคือเราคุยก็เหมือนเพื่อนทุกคนนะแล้วก็เขาก็คิดเราเป็นเพื่อนเราก็คิดเขาเป็นเพื่อน ใช่ครับคือไม่มีไม่มีแบบไม่มีจังหวะที่จะแบบมีคนแบบคนรักเข้ามาในชีวิตหรืออะไรอย่างนั้นเราเรารักตัวเองก่อนเรารักครอบครัวก่อนแล้วเราค่อยไปรักคนอื่น
แต่ว่ายังไม่เจอ
ดังครับสักวัน <laughs> ครับ ครับก็ขอฝากผลงานนะฮะเอ่อเทปนี้ออนคงออนวันไหนเนี่ยคงจบไปแล้วฝากผลงานเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีนะครับแต่ตอนที่ท่านดูคงจบไปแล้วครับแล้วก็ฝากเรื่องแค้นเสน่หาด้วยนะครับรับรองนะครับเข้มข้นทุกฉากทุกตอนอยากให้คนติดตามชมตั้งแต่ฉากแรกยันฉากสุดท้ายสิ่งที่คนสิ่งที่คุณคิดในละครอาจจะพลิกผันในตอนจบก็ได้ครับฝากผลงานเรื่องแค้นเสน่หาด้วยครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกมากเลยครับเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลยครับปวดมือมากครับ
แต่โยนมันมากเมื่อกี้นี้
ครับผมสนุกสนาน
เห็นบอกว่าเป็นโบลิ่งกัน
ใช่ครับผมก็เขาสมทบทุนนะฮะเพื่อช่วยเหลือทางการกีฬาให้กับคนอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปครับ
ควงคู่มากับ
โอ้ยไม่ได้โควงคู่มาปกติครับ มางานช่องโหคิดมาก
อ่า
นะฮะ
เป็นไงบ้างสถานะตอนนี้โอเคยังคะ
ก็ดีครับเรื่อยๆครับสบายๆ
เห็นมี
ครับ